ร้านเราเนี่ยเป็นร้านเนื้อนะครับ จริงๆรายการนี้มันคือการแข่งขันกะเพราเนื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทำกะเพราเนื้อได้ ลูกค้าก็ชมหลายๆคนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอมีการแข่งกะเพราก็เลยแบบ
ค่ะ
เออ น่าลองหน่อยเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยลองไปแข่งดู
ค่ะ อ๋อ ใส่ลงไปค่ะ
<laughs> พวกพริกกับกระเทียมจะไหม้ก่อน
ค่ะ
แต่เราจะทำให้ ตัวของเนื้อสัตว์สุกก่อนพริกจะได้มีความเผ็ดความเปรี้ยวออกมาได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ไม่งั้นเนี่ย พริกจะมีแต่ความเผ็ดกับขมอย่างเดียว
อ๋อ เผ็ดระดับไหนคะเนี่ย
อันนี้เผ็ดปกติ
เผ็ดปกติอ๋อ
ใช่ครับ
นี่
เผ็ดปกติก็ใช้พริกเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ว้าว อื้อฮือ หอมมาก ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า